สวัสดีค่ะ ที่นี่รายงานที่ จังหวัดสุรินทร์นะคะ จังหวัดสุรินทร์อำเภอศรีขอรภูมิค่ะ ที่บ้านหนองผือนะคะ จะพามาดูอีกครอบครัวหนึ่งนะคะ พี่น้องเบิงค่ะดูนะคะนี่คุณยายที่ล้างจานคุณยายดูว่าพี่น้องค่ะ ดูสภาพคุณยายเด้อค่ะ นี่ คุณยายแก้ว
จ้า
ทำอะไรคะ
ทำล้างจานค่ะ
ฮะมึงได้หลายพี่น้องเลย ยายเพิ่นล้างจาน นี่ที่ล้างจานเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้จานคือเยอะแท้
เก็บมาแต่ว่าวัดเขาโลกของเขาออก
เก็บ อ๋อ ยายเก็บจานมาจากวัด เขาโละออกค่ะ แล้วเพิ่นก็มาล้างเก็บของเพิ่นเนาะ เพิ่นมาล้างเก็บของเพิ่นค่ะ นี่ ยายอยู่กับใคร
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวมีลูกไหม
มี
มีลูกกี่คน
ลูก สามอันสามคน
ลูกสาว โอ้ยลูกสามคน
แต่
ลูกไปไสเบิด
เขาก็ไปทำงาน
ลูกไปเฮ็ดงานเบิดยายอยู่ผู้เดียว ลูกสามคนพี่น้องเอ้ยลูกสามคน นั่งล้างจานผู้เดียว พูดว่างมองตากจานเพิ่น นี่บรรยากาศบ้านเพิ่นเมืองติละค่ะ นี่ตัวบ้านเพิ่นพี่น้องค่ะนี่ตัวบ้านเพิ่นพูนห้องน้ำเพิ่นเห็นบ่ค่ะ โน่นห้องน้ำเพิ่น นี่ล่ะค่ะวิถีชีวิตชาวบ้าน บางคนก็ มี บางคนก็บ่มี บ่ย้านงูเข้าบ่นี่
โอ้ขันมันเขาเราวะ
งูเห็นนั่นเขาเนาะ
เนี่ยนี่เองงูเห่าตัว
เออ ยายอายุเท่าไหร่ยาย ฮะ
74
ยายอายุ74 ปีพี่น้องครับ ลูกเต้าเพิ่นก็บ่อยู่ไปเฮ็ดงานกันหมดบ่เคยกลับบ้านจักเทื่อ อยู่ผู้เดียว เพิ่นอยู่ผู้เดียวค่ะ นี่ ล้างถ้วยจาน ถ้วยจานนี่มาจากวัด นี่เบิ่งที่วางจานเพิ่นพี่น้องค่ะเบิ่งที่วางจานเพิ่น ยายอายุ74 74เด้พี่น้องนี่ นี่คือนางล้างจานสถานที่ล้างจานเพิ่นอาบน้ำอาบบันไดยาย
เอานี่วะ
น้ำก็อาบนี้
อืม
เออน้ำก็มาอาบนี่ ถ้วยจานก็มานี่ซักเสื้อผ้าก็มาบ่นี่ เสื้อผ้าก็มาบ่นี่ร่วมบ่นี่ เอาก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะบ๊ายบายเด้อคุณยายบ๊ายบายเด้อ เดี๋ยวสิ